โอ้ยภาพไม่รอด
หมอหมอ
เดี๋ยวพี่ออกออกจากบริเวณเลย ฮะ
วันนี้เน็ตกะว่า
reset เลยพี่
ผมอย่าง
หลงสวัสดีครับพี่หลง
เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บาสเอาจัดเลยน้อง
รออะไรฆ่าไปสามตัวเล่นมาไม่เป็นด้วย
ได้ได้ข่าวเก็บคนละสามคนละสี่เลยนะ
กากอะน่ะผมไป reset โรงพยาบาลนะพี่
เอองั้นมารวมกันโรงพยาบาลเลยก็ได้
ไม่ไม่ผมผมผมใช้ยาไปสองอันเองเมื่อกี้
พี่รู้ป่ะตลอรีมพูดว่าอะไร
ว่าไงพี่
เราสามารถจับได้เลยนะคือจับอะไรมันเปิดวงแดงแล้วไฟยังไม่จบเลยเปิดวงแดงแล้ว
เออ
เฮียแล้วบอกเราสามารถจับได้เลยนะอะไร
มันต้องบอก
ในสภา
ถ้าถ้าตำรวจเข้ามันบอกต้องเก็บอาวุธแล้วก็
เฮียเพื่อนกูนี่ว่ะ
พี่พี่แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้คือผมแยกศพให้ใช่ไหมแล้วตำรวจบอกว่าทำอะไรครับเดี๋ยว
ไม่ตรงแยกศพอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก
ม่อนอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ม่อนม่อนอยู่ไหนอ่ะ
มอนไม่อยู่พี่
ใช่ใช่ใช่โทษฟื้นยัง
นี้นอนเตียงได้อย่างเดียวใช่ปะฉีดยาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้
พี่
นอนเตียงนอนเตียง
ติดคุกในคดียี่สิบคืออะไรวะ
สิบนาที
ยี่สิบไงฟาบ้า
ไม่ถึงยี่สิบ
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่พี่พี่เห็นที่หมอพูดที่สภาป่ะคือหมอไม่เยอะหรอกพี่ดูหมอดิสิบสามคน
อย่าอ่อนนะ ยังเต็มคาราเบลเลย
มี story รีบกลับมาเลย
อยู่คนเดียว
ค่อยมารับเพื่อนคนนึงดิ
เองอ่ะ
เอาผู้หญิงหัวเขียวอ่ะ
ไปรับเองพี่ผมไปรับเอง
ฮะเราแก๊งเรามีผู้หญิงหัวเขียวได้หรอ
พี่เจอบาไง
อ๋อ
ทำไมเลือดเต็มอ่ะเลือดเต็มร้อยเลย
เออทำไมเลือดเต็มร้อย
นายก
เอาเลือดเต็มร้อย
ไอดอปไอดอปมันรีปะ
ไม่ airdrop มันรีมันรีแค่ในวงดิ
ฮัลโหล
โอ้ยเฮียเริ่มดีแล้วดีดีเลย
ไอ้จอนนี่เพื่อน
ตรงที่เดิมนะของเราอ่ะ
สเก็ต
ไหนพี่ลานสเก็ต
ลานสเก็ต number one เดอร์มันรวมพี่เป็นที่รวมที่ดีที่สุดละ
พี่โทษ
สุดกลางสุด
นายกเขารีเลือดให้
ฮัลโหลฮัลโหลมีคนไอ้นี่ยังเอ่อไปรับชบายัง
มารับแล้วพี่
บอกจะไปรับอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องไปไหนเลยเหี้ยแม่งหิวให้
สสรุปยังไม่มีใครไปใช่ไหมกำลังไปรับ
ผมมารับแล้วพี่
แป๊บนึง
แล้วอยู่ไหนตอนนี้
นี่อยู่กระดาษเขียวพี่
กำลังเอายากำลังเอายายัดยัดรถให้
ที่ที่รถที่วอร์ดเอ้ยพี่เจอที่รวมแล้วพี่ว่ารวมตรงนี้ไหมดีนะตรงหน้าบ้าน เจ เค หนามกอล์ฟที่มันเป็นลานที่มันเอาไว้ลุงแม็กเหินขึ้นตึกอะ
ผมเปลี่ยนสีแล้วแป๊บนึงนะพี่
ที่มันเป็นเป็นลานเลยเนี่ยขึ้นมาเจอเลยลานมันใหญ่อะ
หนามกอล์ฟเหรออาจารย์
ใช่ตรงหน้าหนามกอล์ฟเลยที่มันเป็นลาน
อันที่มันเป็นเนินใช่ไหมพี่
เออที่มันเป็น
เนินใช่ไหม
ใช่ใช่ที่มันจะเหินเข้าบ้านตรงนี้รวมได้นะที่กว้างดิ
พี่โทษนายกเขาหิวให้พี่จะไปฉีดยาอะไร
เอ๊ะอาจจะไปโรงพยาบาลคนอย่างเดียวเลยคนนั้น
แม่นายกฉีดยาเอ้ยทำไมทำไมนายกหิวอ่ะ
เนี่ยเห็นปะใครขับเลยไปอะข้างหลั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 ง
ต้องใช้ยาแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
มันไม่ได้นับไปอ่ะ
มันเป็นเหินอะรถสีขาวมาข้างหลังไอ้น้อมอีกทีนึง
สรุปคุยรวมไหนเนี่ย
นี่ไงเหินนี่ไงเนี่ยขึ้นมาเลยข้างบนเนี่ย ตรงหน้าหนามกอล์ฟเพื่อนหน้าหนามกอล์ฟเพื่อนที่มันเป็นที่เหินขึ้นตึกลุงแม็กก็ที่มันต้องเอาฮอลงอย่างเดียวอะแม็กอุ้มอะที่มันชอบเหินเข้าบ้านวิธีเข้าบ้านลุงแม็กอะ
หน่อยครับ
เพื่อนหน้าเนี่ย
ผมมีกำลังใจเล่นแล้วมา มาเต็มเลยนะ มันมาโรงพยาบาล
มันมันไม่ได้ทันรีไงของเราอยู่ตรงนี้เราขึ้นมาข้างบนรวมให้ครบกัน
ตรงไหนอะ
หน้าหนามกอล์ฟไง ข้างหลังใครขับบีบแต่ไปวะ เอ้ยดู
ข้างบนที่จกแคปวัดครับ
เออที่จกแคปวัดอะ อีกหนักอีก อ่าที่ลุงแม็กเคยเข้าบ้านแฟมอะ
เฮ้ยมัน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 ขึ้นรถอาจารย์มันขึ้นรถประชาชนหนี
เอ้า
อาจารย์
พี่ไม่ตีเสร็จไปคูดาวไม่หรอ
ไม่
ไม่คูดาว
คูดาวแต่มันห้ามขึ้นมันห้ามขึ้นรถประชาชน
แคปไว้ แคปไว้จาน
ผม stream เห็นชัด
มี GoPro มี GoPro นะ
GoPro ชัดแจ๋ว
เก็บไว้ GoPro เก็บไว้
มันหนีใหญ่เลยอาจารย์มันเห็นมันเห็นผมอะ
แล้วอาจารย์มี GoPro ใช่เปล่า
มีมีมีครับมี
เห็นมันชัดใช่ไหม
ชัดชัดเลยอาจารย์แม่ง
จอดรถไม่เป็นแนวเลยเนี่ยเออตรงนี้จอดได้ที่กว้างเดียว
เพื่อนเพื่อนมันมาขับรถรับไปมันยังใส่ชุดนอกอยู่เลยอาจารย์
เข้าไปในหนามกอล์ฟวะ
ผมผมหาไม่เจออะพี่
มึนอ่ะเดี๋ยวมาตั้งแต่อีก
เดี๋ยวส่งโลให้
ขี่ไว้ขี่มา
ไอที่โจที่มันมีที่ขายยาอยู่ตรงเนี้ยชอบบ่อยๆอ่ะ
เห็นไอ้ตรงอันนี้ไหมไอ้ไลท์เฮียทุกอย่างอ่ะ ไอ้ที่มัน
ข้ามโรงพยาบาลเลยตรงข้าม
ส่งโลให้แล้วส่งโลให้แล้ว
ข้าม
ขึ้นมาเลยข้างบนกินยาใครอ่ะไอ้อันนี้อีโวไอ้นั่นใครวะ
ไอ้อะใครเลยไปอ่ะบุญหลง
บุญหลงอะไรบุญหลงยังไม่ถึงเลย
เดี๋ยวมาขึ้นมาเดี๋ยวมาเลย
คาไฟเมื่อกี้สวยมาก ตึง
พี่ตายไม้แรกเลยเอาปึ้ง เหมือนพี่กดเอง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูพี่
โดนเด็กบับด้วย
เดี๋ยวคอยดูนะมันจะอ้างว่ามันเพิ่งเข้าประเทศมาอาจารย์
มันอ้างไม่ได้หรอกกระจอกมันเข้ามานานแล้วอย่าบอกเขาเพิ่งเข้าประเทศมันคือเพิ่งแก๊งเฉย
ครับอยู่ไหนกันครับ
มา
สนามกอล์ฟมาทางสนามกอล์ฟ
เมื่อกี้ไม่มีหมัดเลยนะไม้ทุกคนเลยนะก็รถไอแปดก็มีเมื่อกี้
สวยสวยไฟเมื่อกี้สวย ชนะ แบบนี้นะ พรุ่งนี้
ไม่พี่ถ้าคนถ้าคนเรามาแบบนี้ครบทุกวันก็โอเค
ตอนนี้ต้องมาครับมันเป็นไฟบังคับ
ตีน้องตีน้อง
ยิ่งดีนะยี่สิบเก้าคนนะยี่สิบแปดคน
กิจกรรมจะไปเล่นกันไหม
ไอ้ตีน้อง
ไม่เล่น
ครับกิจกรรมเล่นไม่ได้เลยครับคุยแล้วเล่นไม่ได้เลย
เดี๋ยวเป็นสิ่งนะทุกแบบผู้เล่นพรสวรรค์อะ
ถ้าโบมานะรับรองตีหัวเพื่อน น่าจะไม่ได้ไฟอย่างเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ใช่เบฟที่ไปตีแบบตีวิวบ้างตีเพื่อนบ้าง
ไม่นะคะถามเมื่อกี้เลยครับถามเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้เลย
ไม่ว่าไง
จริงอ่ะ airdrop แม่งก็มีให้เห็นเว้ยเบฟ
ไม่ไอดูไฟเมื่อกี้ถามทุกคนเลย
ขับเพิ่งมาเนาะ
ก็ไม่ต้อง
ตึงก็นอกอีกอะนอก
airdrop ก็มีให้เห็น
ใครไม่ได้เลย
ว่าเบฟตีเพื่อนตลอด
แล้วเบฟรอดมันได้ไงวะกูงงว่ะ
เอาเอาจะเก็บไปตั้งสองนะนะ
เหี้ยกูงงเลยเบฟรอดมันได้ไงวะ
ไปร้านเพื่อนหรือเปล่า
ผมโดนตีจนตายเลยอ่ะไม่โดนชี้สักดอกเลย
อายุไหนกันวะ
ไม่ ไม่พี่เขาเขาไม่ใช้ยาตี
มึงเบอร์อะไรโบจะส่งส่งส่งให้
มุมบักมุมบักมุมบัก
ศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดสาม
เชี่ยอะไรวะ
ไม่อยากรู้
สี่สองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
มันจะไม่ตายได้ไงอ่ะผมวิ่งเข้าไปรับตีนให้อ่ะ
โหลเรารอกูดาวครบนะยืนรอไปเลย
สี่สองหนึ่งเลยนะ
ครูดาวกี่นาทีพี่
สี่หนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวผมไปดูบุหรี่แป๊บนะ
เฮ้ยไปเนี่ยไปเล่นคันดูบุหรี่
เจอมันอยู่ร้านเสื้อผ้านะ
เห็นรองเท้าไหม
ครับผ่าน
โคตรดูดยาบ้าเมื่อกี้เมื่อกี้โคตรชัดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งให้แม่งให้เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผม
ใช่ใช่ครับเราไม่ยังไม่ต้อง
เดี๋ยวผมย้อนดูแป๊บ
ชิว
เพื่อนผมปะล่ะ
เทนเหรอเอาอะไรเอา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 อะไร คิวคิวเบียร์
แจ้งมาดิพี่
ไปสิบห้านาที
ประกาศยังอ่ะ
แฟงรองเท้าแดง
ใคร
อะไรพี่ไม้
ใจเย็นครับวัยรุ่น
นะครับน้องแฟงน้องเต
เก้าพี่เจด
ได้
ใช่ไหมเตชินจัง
ครับ
เหี้ยน่ากลัว
สอน
จะหลับเลยนะเมื่อกี้
ไม่หลับไม่หลับ
ถ้าปล่อยบีไปอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
แล้วเราจะอุ้มไหมอ่ะ
เออไม่ต้องอุ้มไม่ต้อง
เราเราเราจะอุ้มไหมอ่ะ
ต้องอุ้มมันต้องอุ้มเราแค่ไปบอกตำรวจว่า
เราไม่ทิ้งลงน้ำหรอ
เอาแค่นั้นพอฝั่งเราชนะ
ไปหมอก็มีตั้งเยอะไอ้เหี้ยกูแทนที่จะช่วยรีบอุ้มรีบจัดการโอ้โหควายงง
บอกมันนับหนึ่งสองสามชุบพร้อมกันอยู่เลย
ถ้าถ้าตำรวจมาไม่ทันนี้เราอุ้มทิ้งน้ำได้ปะ
เราเล่นไม่ไม่เล่นอุ้มครับไม่เล่นอุ้มเล่นอุ้มนะโหลพี่ฝากดูที่
อุ้มไม่ได้แล้วอ่ะเขาบอกเขาเปลี่ยนกฎแล้วอ่ะมันไม่ให้อุ้มแล้ว
อ๋อขี้เกียจ
ตรงไหมตลอมันมา standby ตั้งแต่ก่อนไฟแล้วเราเห็นมันอยู่ตรงซอก
เขาเห็นรถเราไง
แค่รถเรามาจอดมันก็มาจอดรอแล้ว
แปลกๆไฟยังไม่จบแม่งเปิดเพอร์ฟิว
พวกเดียวกันครับทำอะไรได้
ทำใจ
ทำทรง
พี่เบฟอะนะ
ยืนงงทำอะไร
ไม่ได้ทำทรง
เบฟท
เบเบฟยืนงงทำอะไร
ไม่ทำทรง มันเตยินงงพี่ไม้ทำอะไร
อ้าวแฟงรองเท้าแดง
ได้พี่พี่ไม้หมกอ้วน ปล่อยแม่ง
เออใครเป็นอะไรวะ ใครไม่มียา แสดงมีครบ
มันยังไม่รีก็
แค่คนให้ผมเลยนับคนหน่อย
ก็นับในวอลเนี่ยพี่มันอยู่วอลครบครบทุกคน
แยกเลยงับง่ายกว่าจานเดี๋ยวไปนั่งนับหนึ่งสองสามเพ่งปวดตาแก่แล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อายุเยอะ
พอเข้าใจพี่
สองสาม
พี่ทำสีผมสีเดียวกับใครน่ะ
แปดร้อยยี่สิบยี่สิบยี่สิบคนพี่พอดีพี่
แยกแยกแยกให้ผมหน่อยเอ่อกลุ่มละห้า
ยี่สิบพี่ผมนับแล้ว สี่ ห้า
กูดาวหมดยังอ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เขามีมีแฟนกัน
สองสามสี่ห้า แปดเก้ายี่สิบ
เดี๋ยวมาพี่
อ้าวผมปรับครับปรับมี story ใส่เกงขาสั้นปรับครับ
เฮ้ยฮัลโหลพวกมึงได้ยินกันเปล่าวะในวอลฮัลโหลช่วยหน่อย
ได้ยินครับ
เอาเอาหน่อย
ครับ
จะทดสั่งอะไรเขาทุกคนพูดกันได้เลย โดนให้แยกให้แยกให้พี่
พี่
ตรงตรงผมขาดตรงผมขาดหนึ่งตรงผมขาดหนึ่ง
ยืนด้วยยืนด้วย
มามาตรงนี้ตรงตรงตรงพี่ทศ
หน่อย
ตรงตรงพี่ทศครบแล้วฮะ
จะได้ไวๆจะได้ไปเล่นกันต่อ
ยี่สิบ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เราขอแบบเป็นเป็นเป็นนี่นะ
ตาต้า
ไอวอลมียี่สิบคนนะพี่
ตาต้าไปดูดี
ยี่สิบคนยี่สิบคน
สโมกิ้งพีทไพอ่ะ
สิบคนพอดีเลย
กูไม่อยากจะฉีดใครกระโดดฟิตไปว่าอย่างเกมนี้ไงอ่ะ
จริง
มันไม่ได้
คนก็เข้าก็สล็อต
มันไม่ได้เอ้ย
อันนี้แก๊งมาเลยดิ
มันไม่ได้จำกัดคนคนนี่พี่
ใช่ครับมันเต็มสล็อตครับวันนี้
ผมอยาก
สโมกิ้งพีทไพ
พี่พี่แล้วของเขาจำกัดป่ะ
แล้วใครบ้างที่ยังไม่ ใครยังไม่เข้ามามั่งเนี่ยมีไหมมีชื่อที่เรารู้จัก
มีครับมีไอ้เหี้ยแลมโบอยู่ไหนครับ
มาแล้วไอ้โบมาแล้ว
อันไงเห็นไหม
เน็ตเป็นที่อะไรวะ
พี่มารับมาที่หน้าโรงพยาบาลพี่
เอพี่ก็มีพี่ไม่ขัง
ใช่ไหมปื้ม
อะไรนะพี่ไมค์
ใช่ไหมพี่แบงค์
ฮะฮะฮะอะไรนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เต็มระบบจัดแกงนี้
พี่เต็มระบบไปเนี่ย
พี่พี่เพชร
อันนั้นนะเต
อะไรนะ ได้
ชินจัง
ชินจัง
ไอเพชรไอเพชรไอเพชรไอแป๊บไอแป๊บ
มึงว่าห้าเฮียเจ็ด
ว่าไงไม่ไหวเลย
พี่ก็ใจเย็นหน่อยพี่
โอซีเป็นระบบให้
พี่เพชรเป่าลากใจเย็นพี่
แมคโคร
เอาจริงอะทีแรกไม่รู้ชื่อโอซีตีนะแต่คืนนั้นไปไอ้คาสิโนอะรู้ชื่อเลย
ดูเรื่องอ่ะ
ค้างชื่อพี่เพชรหน่อยค่ะ
แต่วันวันนั้นแม่งรู้ทุกคนเลย
ฟ้าไม่สวยอ่ะ
กูไม่ดีหรอ
จะเอาอีกไหมอ่ะมันวัดแค่นี้ เราเยอะจัดอะรอบประวัติศาสตร์ปะเนี่ย
จริงจริง
<laughs> ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้
อันที่ก็จดจำภาพนี้เอาไว้
ที่อ่ะเข้าวออ่ะสิบคนเต็มที่แบบ ถ้ามาเต็มสล็อตนี่มันจะไอ้นี่กว่านี้
โหลพี่ปุ้ยพี่พี่เจ็ดครับพี่เจ็ด
เออดีวะ
โหลรอรอดาดาก้าแป๊บนะเกมมันแคสอ่ะมันมันเข้าอยู่